สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวหนอมกินแซบอีกเช่นเคยนะพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวหนอมได้ ตำตีนไก่ครับพี่น้องโอ้ยหอมพี่น้องเอ้ยมามามา อืมตำตีนไก่พี่น้อง ตำตีนไก่เปื่อยๆ อืม สุดยอดพี่น้องแซ่บครับ มา โอ้ยเป็นไง อืมมื้อนี้ใส่กับสลัดพี่น้องเอ้ยสลัดอืม สลัด สลัดทะเลเด้อืม ก็จะว่ามันแซ่บอยู่ซั่นเดี๋ยวลองเบิ่ง มาพี่น้อง <laughs> เฮ้ยตำตีนไก่อ้วนๆครับ อืมอืม อืม อืม หอมหอม อืม อืมสลัดงามๆพี่น้อง อืมอืม อืม อืม มีแต่ขาบวบๆพี่น้อง อืม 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 อืมได้อ้วนดีแท้ ไม่ได้ขาอ้วนๆพี่น้อง อืม ของดีของดี อืม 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 อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ย อืม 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 อืมพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อู้ยไง อืม ลืมนี่พี่น้อง สไลด์ อืม อืมหอม อืม ขอทาง <coughs> ตีนไก่ล้วนๆพี่น้อง อืม <coughs> แซ่บเลย ลองมึงเด้อ อืม มาพี่น้องมา อืม อืม สลัดพี่น้องกรอบขนาดอืม อืมอันนี้เขาได้ เบาพี่น้อง สลายแซ่บๆ อืม อืม มีแต่อวบๆพี่น้อง อุปุอยู่ เอ้ยของแท้ อืม อืม อืมเข้าท่า อืม อืมพี่น้องไงกวน มาพี่น้องอุ้ย ไป ของดีของดี อืม